บางครั้งเราวิ่งตามเป้าหมายสุดแรง แต่กลับรู้สึกว่ามันยิ่งห่างออกไป ทั้งที่เราก็วางแผนดี มีเหตุผลครบ ใช้ตรรกะทุกอย่างที่คิดว่าถูกต้อง แต่ยิ่งคิด ยิ่งเครียด ยิ่งรู้สึกตัน เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นทางออก เพราะความจริงแล้วความสำเร็จไม่ได้เกิดจากตรรกะอย่างเดียว สมองของเรามักคิดว่ามันควบคุมทุกอย่างได้ แต่หลายครั้งมันแค่อธิบาย สิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วโดยไม่รู้ตัวต่างหาก ลองนึกถึงตอนที่คุณมีลางสังหรณ์บางอย่าง เช่น รู้สึกว่าเรื่องนี้ควรทำ ทั้งที่ยังไม่มีเหตุผลชัดๆ แล้วสุดท้ายมันกลับถูกต้อง หรือบางครั้งอยู่ดีๆ ก็มีไอเดียผุดขึ้นมาเหมือนมีใครกระซิบในหัว นั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณจูนติดกับบางอย่างที่ใหญ่กว่าความคิดของตัวเอง การจะไปถึงเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การนั่งคิดจนหัวแทบระเบิด แต่อยู่ที่จูนตัวเองให้ตรงกับสัญญาณที่มองไม่เห็น พูดง่ายๆ คือเราต้องปล่อยให้สมองรับรู้ แทนที่จะบังคับให้มันคิดตลอดเวลา เวลาคุณผ่อนคลาย ไม่เร่งคิด ไม่บังคับ สมองอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเริ่มทำงาน มันจะค่อยๆ ดึงรายละเอียดและความเข้าใจลึกๆ ขึ้นมาให้คุณเห็น เหมือนตอนเดินเล่นเงียบๆ แล้วอยู่ดีๆ ก็อ๋อ หรือคิดออกในห้องน้ำ ทั้งที่ตอนนั่งโต๊ะทำงานกลับคิดไม่ออกเลย สิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจหรือความเข้าใจฉับพลัน จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณจากจิตสำนึกที่กว้างกว่าสมองเรา เป็นเหมือนคลื่นวิทยุที่ใครๆ ก็รับได้ เพียงแต่บางคนปรับคลื่นไม่ตรง เลยไม่ได้ยินมันชัด เคล็ดลับคือ อย่าพยายามบังคับตรรกะให้หาคำตอบ แต่ให้ใช้ความอยากรู้และการสำรวจนำทางแทน ถามตัวเองว่าอะไรที่กำลังขยับอยู่ข้างใน แล้วปล่อยให้มันนำไป ลองทำสิ่งใหม่ๆ เดินออกจากโต๊ะ คิดในที่ที่ไม่คุ้น ลองมองเป้าหมายเหมือนภาพกว้างๆ แล้วให้สมองค่อยๆ เติมรายละเอียดเอง ระหว่างทางคุณอาจหยุดบ้างเป็นช่วงๆ เพื่อสรุปสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนเขียนบันทึกเล็กๆ ว่าวันนี้เราเข้าใจอะไรเพิ่ม แล้วค่อยกลับไปดำดิ่งอีกครั้ง วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง เพราะคุณมีทุ่นลอยคอยยึดไว้ในทะเลแห่งความคิด อย่ากลัวที่จะปล่อยตัวให้หลงในกระบวนการนั้น เพราะความคิดที่ดีที่สุดมักเกิดตอนที่เราไม่พยายามคิด ความจริงคือความสำเร็จไม่ได้มาจากการใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการเปิดรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผล แล้วเอามันมาผสานกับตรรกะในตอนสุดท้าย บางคนเรียกมันว่าการทำสมาธิ บางคนเรียกว่าอยู่ในโฟลว์หรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนเชื่อมต่อกับพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ไม่สำคัญว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไร แค่รู้ว่าเมื่อใจนิ่ง สมองเปิด แล้วเราพร้อมรับฟัง สิ่งนั้นจะเริ่มพูดกับเราเอง ดังนั้น ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่ากำลังพยายามเกินไป ลองผ่อนแรงลงบ้าง หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ฉันอยากรู้อะไรจริงๆ จากนั้นปล่อยให้คำตอบค่อยๆ ปรากฏ อย่าเร่งมัน ไม่ต้องบังคับมัน เพราะบางครั้งทางที่ถูกไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราคิดหนักๆ แต่มันอยู่ในสิ่งที่เรารู้สึกตั้งแต่แรก แต่ไม่กล้าฟัง ลองเชื่อในความเงียบ เชื่อในสัญญาณเล็กๆ ที่โผล่มาจากข้างใน แล้วคุณจะพบว่าเป้าหมายไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งตามสุดชีวิต แต่เป็นสิ่งที่เราค่อยๆเดินเข้าใกล้ โดยใช้ทั้งหัวใจและจิตสำนึกที่เปิดรับโลกอย่างเต็มที่